การเดินทางบนรถไฟเป็นการเดินทางที่อาจทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย ก้อยเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนคงจะเคยเดินทางไปยังจุดหมายของคุณคนเดียวด้วยรถไฟมาแล้ว โดยเป็นที่รู้กันดีว่ารถไฟนั้นไม่ได้มุ่งตรงไปยังจุดหมายโดยตรงเลยทีเดียว แต่รถไฟจะต้องจอดรับผู้โดยสารหลายๆสถานี และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการพบเจอเรื่องราวอาถรรพ์บนรถไฟของชายชาวอินเดียคนนี้ โดยก้อยจะขอสมมติชื่อชายชาวอินเดียคนนี้ว่าทยานะคะ ทยาเล่าว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมเป็นตำรวจที่ทำงานห่างไกลจากบ้านและกำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุด ขณะนั้นผมประจำอยู่ที่ชิมลาและต้องเดินทางด้วยรถไฟห่างไกลจากบ้านของผมมากๆ ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมงจึงจะกลับถึงบ้าน ระหว่างทางไปสถานีรถไฟ ผมสังเกตเห็นชายคนหนึ่งแต่งตัวดีเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนกับว่าเขากำลังมีปัญหากับรถจักรยานของเขา ผมเห็นอย่างนั้นจึงเข้าไปช่วยเหลือ ผมจึงถามเขาว่ามีอะไรที่ผมจะสามารถช่วยคุณได้บ้างไหม แต่ชายคนนั้นก็ปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากผม แต่เขาก็บ่นว่าเขาจะไปขึ้นรถไฟไม่ทันแล้ว ผมจึงเสนอชายคนนั้นว่า ถ้าคุณกลัวไปขึ้นรถไฟไม่ทัน ถ้าอย่างนั้น เรารวมเงินกันจ้างรถยนต์โดยสารให้ไปส่งที่สถานีรถไฟกันดีไหม ผมก็จะไปสถานีรถไฟเหมือนกัน จะได้ไปถึงเร็วๆ เขาฟังแบบนั้นจึงยอมรับข้อเสนอของผม และเราก็เดินทางไปสถานีรถไฟด้วยกัน และหลังจากไปถึงสถานีรถไฟแล้ว เราก็แยกย้ายกัน ไม่นานนัก รถไฟขบวนที่ผมรอก็มาถึง โดยทันทีที่ขบวนรถไฟจอดหยุดสนิทแล้ว ผมก็รีบวิ่งไปนั่งบนที่นั่งที่ผมเลือกเอาไว้ ในขณะนั้นเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม และบรรยากาศรอบๆก็เริ่มมืดลงแล้ว เนื่องจากณตอนนั้นเป็นฤดูหนาวด้วยจึงทำให้มืดเร็วมากๆ หลังจากนั้นไม่นาน รถไฟก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนออกจากสถานีไป และเร่งความเร็วมากขึ้น เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วรถไฟผู้โดยสารก็ได้เดินตรวจตั๋วมาเรื่อยๆ จนมาหยุดยืนอยู่ที่ข้างที่นั่งของผม ผมจึงยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่ ในทันทีที่ผมได้เห็นหน้าเจ้าหน้าที่คนนั้น ผมก็จำได้ว่า เขาคือคนคนเดียวกันกับชายที่ผมพบระหว่างทางและเหมารถมาสถานีรถไฟกับผมเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว เราทั้งสองคนต่างประหลาดใจและเจ้าหน้าที่คนนั้นก็จำผมได้เหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงบอกกับผมว่าจะมานั่งที่นั่งข้างๆผมหลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้ว และในตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกหิวข้าว ผมจึงนำอาหารที่ผมซื้อก่อนเดินทางมาสถานีรถไฟมากินเป็นอาหารเย็น และในขณะนั้นเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย ผมจึงชวนเขามากินข้าวเย็นด้วยกัน และพวกเราก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และหลังจากนั้นไม่นานเราทั้งคู่ก็ผล็อยหลับไป ตอนนี้ผมตื่นขึ้นมาเป็นเวลาห้าทุ่ม รถไฟถึงสถานีที่รถไฟจะต้องจอดพักในคืนนี้ และจึงจะสามารถเดินทางต่อได้ในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า การหยุดจอดของขบวนรถไฟมีการสั่นสะเทือนไปทั้งขบวน จนทำให้เจ้าหน้าที่คนนั้นที่นอนหลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะหน้าต่างที่หัวของผมพิงอยู่ โดยรถไฟนอนจะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกใสซึ่งผู้โดยสารสามารถเปิดรับลมได้ ตอนนี้ผมตื่นขึ้นมาแล้ว ผมมองออกไปข้างนอกหน้าต่างตามเสียงเคาะนั้น เพื่อดูว่าเป็นใครที่มาเคาะกระจกหน้าต่างตรงหัวของผม เมื่อผมมองผ่านหน้าต่างกระจกใสนั้นออกไปข้างนอก ผมเห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีผ้าคลุมสีดำคลุมไหล่และคลุมตัวไว้เพื่อต้านลมหนาว เธอกำลังพูดกับผมเพื่อขออาหารและเงินจากผม เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วคนนั้นก็เริ่มมองไปรอบๆเพื่อตรวจตราความเรียบร้อยบนขบวนรถไฟ ส่วนตัวผมนั้นไม่มีอารมณ์ที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งอื่นใด นอกจากการนอนหลับอันแสนหวาน และเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นหยุดขอเงินและอาหารจากผม ผมจึงล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าสตางค์และหยิบธนบัตรสิบรูปีออกมา ในขณะที่ผมกำลังจะยกหน้าต่างกระจกขึ้นอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วคนนั้นก็ขึ้นเสียงใส่หญิงที่อยู่ด้านนอกอีกฝั่งหนึ่ง และพยายามจะไล่เธอออกไป หลังจากนั้นไม่นานเธอก็จากไป ผมค่อนข้างงงมากว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วต้องทำแบบนั้น ผมจึงถามเขาว่า ทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นล่ะ ผมแค่จะให้เงินผู้หญิงคนนั้นเล็กน้อย เพื่อเธอจะได้มีเงินไปกินข้าว ดูเธอหิวมากๆ ดูไม่มีเรี่ยวแรงเลย คำตอบที่เขาตอบผมมาทำให้ผมต้องฉุกคิดและเกิดความกลัวขึ้นมา เขาพูดชวนให้ผมฉุกคิดว่า รถไฟขบวนนี้สูงไหม ผมจึงตอบเขาไปว่า ก็สูงนะ จากพื้นก็สูงเยอะเลย เขาจึงตอบกลับมาว่า ก็นั่นน่ะสิ แล้วเขาก็ถามต่ออีกว่า แล้วเมื่อกี้นี้ผู้หญิงคนนั้นคุยกับคุณ หน้าของเธออยู่เสมอกับกระจกหน้าต่างเลยใช่ไหม ผมจึงตอบไปว่า ใช่ หน้าเธอแนบกับกระจกเลย เขาจึงถามผมกลับมาว่า แล้วคนทั่วๆไปจะสูงเกือบเท่าหลังคารถไฟได้เหรอ ถ้าเป็นไปได้มีอยู่สองอย่างคือ เธอใช้บันไดปีนขึ้นมาหาคุณ หรือไม่เธอก็ลอยอยู่ในอากาศ คุณเห็นเธอใช้บันไดหรือเปล่าล่ะ ผมจึงตอบเขากลับไปว่า เปล่านี่ แล้วผมก็ไม่เห็นเธอเดินไปด้วยซ้ำ เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วจึงพูดขึ้นมาว่า คุณจะเห็นได้ยังไงล่ะ ก็ในเมื่อตอนที่คุณหันมามองผม ตอนที่ผมไล่ผู้หญิงคนนั้น ผมเห็นเธอจางหายไปในอากาศต่อหน้าต่อตา คุณหันไปดูอีกทีก็คงไม่เจอเธอแล้วแหละ ผมจึงขยับที่นั่งออกห่างจากหน้าต่างและหันหลังให้กับหน้าต่าง ในตอนนี้ผมไม่กล้าแม้ที่จะมองออกไปแล้ว เพราะผมกลัวว่าจะเห็นเธออีก ผมจึงถามเขาออกไปว่า คุณกำลังจะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนเหรอ เขาจึงตอบผมกลับมาว่า ก็ใช่นะสิ ผมเห็นจนชินแล้ว แต่เธอก็ไม่เคยมาทำร้ายใครนะ แต่มักจะปรากฏตัวมาขอข้าวขอเงินนักเดินทางอย่างคุณเสมอเลย ผมจึงถามต่อไปว่า แล้วเธอเป็นใคร ทำไมวิญญาณของเธอถึงได้วนเวียนอยู่ที่นี่ เขาจึงให้คำตอบผมมาว่า ผู้หญิงคนนั้นก็เคยเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟอย่างคุณนั่นแหละ แต่เธอก็กลับไม่ถึงบ้าน มาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยโรคประจำตัวของเธอที่สถานีนี้ซะก่อน ในวันนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนที่เธอเสียชีวิต ไม่มีญาติของเธอหรือใครมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของเธอเลย นี่คงอาจจะเป็นสาเหตุให้วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ปรากฏตัวให้คนที่สามารถสื่อสารกับเธอช่วยเหลือและไม่ยอมไปไหน